เจอกันอีกรอบนี่ เรามาถึง จุดกลางเต็นท์ของเราเมื่อกี้ เข้าไปในป่า ตรงนั้น เหนื่อยมากเลย ประมาณ200กว่าเมตรได้ นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ ตอนเย็นประมาณ5 โมง อากาศเย็นอยู่ วิว สวยใช้ได้อยู่ ช่องเย็นๆสมชื่อครับมีแดดก็เย็น หอบ <laughs> ท็อปครับรีวิวอะไรหน่อยครับ
เอาจริงๆนะถ้าสมมติถ้าให้ผมรีวิวสถานที่นี้นะที่นี้คือช่องเย็นใช่ไหมจังหวัดกำแพงเพชรเป็นหนึ่งใน สถานที่ท่องเที่ยวในอุทยานแม่วงนะครับผมถ้าใครที่คิดว่ามีเวลาว่างจริงๆ นะครับผมหรือว่าไม่รู้จะไปไหนจริงๆนะครับผมนอนอยู่บ้าน
รู้เรื่อง <laughs> สัตว์ ไอ้เหี้ยโวยวายตั้งแต่ต้นทริปเลย ไอ้ชิบหาย เขาจำกัดคนเข้านะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด นี่ที่พักของเรา เราเช่าเต็นท์ทางอุทยานครับ225 บาท ค่าจองที่แล้วก็เต็นท์
ร้อน
ออกกำลังกายอันนี้ฟิตเต็นท์ของท็อปอันนี้เต็นท์ของผม บรรยากาศด้านหลังครับ สถานที่อุทยาน มีของขายอยู่นะ
ภูสวรรค์ ดูนะ
ไม่เขตภูสวัสดิ์โอ้โห
ยังไม่หายปวดน่องเลย
เฮ้ยท็อปต้น มัดเบอร์รี่กินได้
ไหนไหน มันมีลูกเปล่า
มี นู่นลูกดำๆกินได้ แต่
นี่
มัดเบอร์รี่
อุ้ยมันมีลูกส้มๆด้วย แต่ส่วนมากเขาจะกินดำๆเลยใช่ไหม
ดำๆมันจะหวาน ปลอดสารพิษแน่นอนปลูกธรรมชาติ
รู้ว่าปลูกธรรมชาติแต่คือเราไม่รู้ไงว่าเขามีเศษฝุ่นอะไรหรือเปล่า คือหลังจากที่ผมกินไปนะแล้วก็ถ้าติดต่อผมไม่ได้แสดงว่าผมอยู่โรงพยาบาลนะไม่ใช่นะท้องเสีย
มันเป็นผลไม้วิตามินเยอะ อร่อยไหม
เปรี้ยวจัดอยู่
โอ้ กินเมื่อกี้เจอคนมาเด็ดไปอยู่ลูกดำๆ
ใครกระหายน้ำก็ลองดู
ย้อนแสงเมื่อกี้ ลูกดกใช้ได้เลย
ลูกดกเหมือนพี่เลย ชายสองคนลูกสาวสองคน คนโตนี่พอสใช่ไหม
แล้วกูถีบไอ้เหี้ยเนี่ย แม่งจะมีคนสงสารมันปะวะ ถีบแม่งเลย
เฮ้ยจำอะไรผมมันเกรงใจ FC ผมบ้างนะ
อ่ะอุ่มอิ่มเขาจะรีวิวการกินมัดเบอร์รี่นะครับ หรือ ต้นหม่อน นางกำลังหา ผลสุกๆอยู่ เอาสุกๆดิจะเปรี้ยวอ่ะ
นี่ไม่สุก
ดำๆไอ้นี่ออกติดเปรี้ยวหน่อยนึงไหม
พี่มิวแล้วพรุ่งนี้เช้าเราไป
ไม่เลย
มันเปรี้ยวใช่ไหม มันไม่หวานนะมันเปรี้ยว
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าเราไปนกยูงแล้วเราไปทำอะไรตอนเช้า
น้ำตกคลองลาน
ไปน้ำตกของลาน
ใช่เราจะ
น้ำตกของลานอยู่แถวไหน
ก็อยู่แถวนั้นแหละใกล้ๆกัน
น้ำมันจะหมด
ที่มึงผ่านมาไง
ก็ต้องเติม
เติมที่ไหน
แยกคลองลาน
เอาแล้วเราเข้าออกอุทยานได้อย่างนี้ด้วยเหรอ เขาให้เราออกด้วยเหรอ
ได้ปะ ก็บอกเขาว่าไปซื้อของ
ก็เห็นคนออกมาอยู่
เพราะว่าเรามีตั๋วเข้าพักวันหนึ่งไง คือเมื่อวานไงเราก็ ขอเขาออกไป
เฮ้ยมึงเกะกะไว้ที่บางกล้องทุบแม่งนะ
ย้อนแสงหน่อย ป่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดิบชื้น เจอเหี้ยอะไร
มะเขือพี่
มะเขือครับดูครับท่านผู้ชมมะเขือ
มันคือมะเขือใช่ไหม
นะครับใช่ครับมะเขือ
แต่ผมเสียดายผมไม่กินมะเขือเลย ผมไม่ชอบกิน
นี่ท็อปจะรีวิวการกินให้ดูนะครับ
ไม่กินไงมันกินไม่ได้ไง
มะเขือบ้านไหนมันกินไม่ได้วะ
ก็ผมไม่กินผมไม่กินมะเขือ
ปุ๊ คำนึงดิลงคลิปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ไม่เอา ไม่เอา
เร็วท็อป
พี่กินนะ พี่กินนะ
กูถือกล้องอยู่
ถือให้
<laughs>
เออผมไม่กินมะเขือจริง
อ่ะขอ ทำเพื่อพี่หน่อยอ่ะลอง
ไม่เอาไม่ทำเพื่อ
ลอง
ได้เดี๋ยวถามเลยถามว่าพี่ได้อะไร
อ้าว
อ้าวได้อะไร
รีวิวให้คนดูหน่อยอ่ะ
เชื่อใจไม่ได้หรอกขนาดพี่สัญญากับเมียพี่พี่ยังทำไม่ได้เลย
อุ้ยเฮียกูจะถีบมึงหล่นจริงๆนะเนี่ย
มาแล้ว
เมียกูออกจะน่ารักสวยขนาดนี้ไหน มาแล้วครับ ไหนดูสิเมื่อกี้ไม่โฟกัส ตัวคุณแดกแขนเมียกูไปแล้วแดงเถือกเลย
เป็นปะที่โดนกัดอ่ะ
แพ้หรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่เป็น
เนี่ย
อย่าไปเกามัน
มันเป็นเริ่มเป็นวงๆขึ้นมา
อย่าไปเกาทาเขาให้ทาอะไรอ่ะ
เห็นในรูปหน้าอุทยานมันโคตรน่ากลัว
แต่รู้สึกว่าตอนมันจะตอนรู้สึกคันตูดเลยผมมันเข้าไปกัดที่ง่ามดาก
มึงเอาตูดหนีบมันให้มันตาย
เอ้า เปลี่ยนเรื่องน้ำไปเลยสัตว์มะเขือกูล่ะ
พี่ไปสังเกตอะเวลา ตอน ผมไม่ จริงไหม
โอ้ยเรียบร้อย
ไม่ พี่ไปสังเกตอะเวลามันเดินมาผมเดินอย่างนี้
เรียบร้อยครับไม่แดก
เอามือล้วงไม่เกาไม่ได้
เรียบร้อย ไม่แดกสุดท้ายก็ไม่แดกดู ความปอดแหกของมัน
เฮ้ยผมซื้อไข่ต้มไหม
ไปรีวิวซื้อไข่ต้มของ ท็อปออบิซิตไปเชิญ
เมมเยอะหรือไงฮะ มันว่างหรือไง
4K 4K ถ่าย 4K อ่ะ เย็ดเคตังเยอะ
มา เอาตังค์เราเอาตังค์กัน แบบเดี๋ยวพาไปซื้อไข่ ผมก็บอกอะไรสามฟองสามฟอง20 บาท
3 ฟอง20 บาท
กูอยากกินจริงๆเหรอวะ นี่ใช่ไหมไข่ต้มที่นี่ นี่ห่อ20ใช่ไหม
น้ำแข็งก็มีนะแก้วอ่ะ
เอามีน้ำแข็งด้วยใช่ไหม
มี
เอาน้ำแข็งใส่แก้วให้ แก้วหนึ่งครับผม
เป๊ปซี่พี่มีอยู่ กินให้หมดแล้วคืนแล้วค่อยมาซื้อใหม่
เขาเปิดทั้งคืนด้วยไงไม่ได้เปิดทั้งคืน
เปิด
ใช่ไหมเขาก็จะกลับเรา
อ๋อ
ต้องซื้อของไว้ก่อนเลย
เราต้องตุนไว้ใช่ไหมเนี่ย
เราต้องซื้อของไว้ก่อนเลย
โอ้ยแก้ว มีแก้วมีกาแฟขายด้วยเนี่ย
เนี่ยก็จะเนี่ยมีเกลือมีกระดาษทิชชู่มีนม มีทุกอย่างครับผมยกเว้นคุณยกเว้นสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะแก๊สกระป๋องไม่มีเลยนะ
อ้าวเหี้ยกูไปซื้อทั้งโลตัสนะ
มีปลากระป๋องตาสามแม่ครัวมีนะ ตุมตามเลยนะซีมอนกินแล้วอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะทันเปล่าโฆษณาเกิดไม่ทันหรอไอคนเข้ามาดูเนี่ย
บ่นยังเลยวะ
ไอคนดูนะเท่าไหร่ครับผมไข่ด้วย
ไข่กับน้ำ22ครับ
22 บาท
ดูสิพี่ใจ
เดี๋ยวนะ
ผมอยากกินกาแฟจัง
<laughs> สั่ง <laughs> แก้วน้ำแข็ง <laughs> เอาช้อนมาให้สงสัยจะได้ช้อนเป๊ปซี่กิน
ขอบคุณครับ
<laughs> ขำๆนะครับ <laughs> แซว
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนเหมือนมึงไม่ค่อยอยากจะออกนะ
ตังเยอะนะครับตังเยอะสัตว์นี่กูไม่จ่าย
22 บาท มีทอนไหมล่ะ
โอ้โหแบงค์พัน
มีทอนเปล่า
เดี๋ยวต้องลงไปเดี๋ยว
เนี่ยมีทอนเปล่า
ลงไปเดี๋ยวเคลียร์กันเย็ดทุย
ถูก
คืนนี้หลับฝันดีนะหาย
<laughs> ปาบอกจ่ายตังค์กูสักทีละมึงอะ
ตังเยอะครับตังเยอะเรียบร้อยนั่น
อ้าวเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ แล้ว
ช่องแคบมะละกาเรียบร้อยอ่ะ
ผมขอเวลาแป๊บ นี่มันหล่นแค่ตรงนี้ เนี่ย22 บาทครับ ขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวเรา รอไข่
ท่านผู้ชมเคยเห็นตัวเหี้ยไหมครับเวลามันกินไข่
นั่งไหน
อันละ กลางแดดกลางแจ้งเลย ไม่ร้อนเท่าไหร่
เอเบซี่ใช่ไหม
Yeah
นี่ล้างไงเนี่ย
ฮะล้างแล้วล้างแล้ว
ล้าง
คืนนี้เราจะมาสโลหมูกันไม่รู้จะทำอะไรกิน
เดี๋ยวรีวิว เป๊ปซี่ที่นี่ก่อน ว่าเป็นไงบ้าง เขาบอกเดี๋ยวนะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 1,400 เมตร จะมาดูว่าเป๊ปซี่วันนี้กินแล้วเป็นไงบ้าง ให้2 คำเลยนะ เซเว่น เขาจะเป็น
อ่ะรีวิวการปอกไข่เสียเวลาไอ้เหี้ยแบบซี่นานแล้วชัด
ไงไข่ต้ม
3 ใบ 20ใบใหญ่อยู่เบอร์ 0
น่าจะเบอร์ 0เลย
เบอร์ 0
แล้วก็ อันนี้คือเป็น signature ของเขาเลยนะที่เขาแถมมา
ซอสแม็กกี้
ปกติจะเป็นแม็กกี้แต่ที่นี่เป็นน้ำปลาเลยครับผม
น้ำปลาที่ไหนแม็กกี้แหละ
แม็กกี้เลยอะ
แดเทมเรา สัตว์ขโมยขนมแม่งแดก
โอ้ยมัดก็ไม่ให้คนเขาแกะเลยหรือไง
เฮ้ยมันมัดรวมซอสระวังหก
รู้แล้ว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  นี่ไข่ วิธีการปอกไข่ที่ถูกต้องนะครับผมถ้าใครมีแหวนนี่นะใครมีแหวนถู
ไม่ได้แดก สุดท้ายก็ไม่ได้แดกครับลูกแรกผ่านไป ไข่มันสดไอ้ชิบหายไข่ใหม่ เคยทำตามมันนะครับ สภาพอย่างนี้ครับ ไม่ได้แดกดี
แต่ได้อยู่ได้เหรอ <laughs> ตัดโซไปไข่ลวกเลยเฮีย
เฮ้ยมันมีถุงขยะอยู่ไหนวะ
กูจะต้องกินยังไงวะ
นั่นถุงขยะสีขาวอะทิ้งเถอะ
ไม่ได้เทคนิคเนี่ยเสียดายตังค์
ก็ใส่ไปในถุง
ไม่เปิดไข่
เฮ้ยไม่แต่ไข่แดงยังอยู่นี่ผมสาธิตที่กินการกินให้ดู ไหนๆก็สกปรกเลยสัตว์สกปรกมากไปเลยแล้วกัน
ไอ้เหี้ยเลอะเสื้อกู
มันไม่ใช่มันคือซีอิ๊วพี่ไม่ใช่แม็กกี้มันคือซีอิ๊วขาว
ก็ซีอิ๊วขาวก็อันที่ซื้อมานั่นนะ ภูเขาทองก็ซื้อมานั่นน่ะก็ใส่ไปดิ
ไอ้สัตว์ไข่แม่งไม่ควรทำวะเอาแหวนกระเทาะไข่
สั่นละมือกูเนี่ย
เละคามือ
ไม่ออกสักที
จานมีเอาไหมเอาจานไหม
ปอก
มาได้
ถ้าปอกเหมือนชาวบ้านชาวช่องป่านเนี้ยได้กินดีนะ
เฮ้ยไม่กี่ เอ้ย
เดี๋ยวคราวนี้ก็ไหลลงเกงยีน
เรียบร้อยครับผมคืนนี้ไม่ต้องนอนครับ
เค็มทั้งคืนครับ
จริงๆแล้วคือที่ผมทำอย่างนั้นนะผมไม่ได้อยากกินไข่ขาวผมอยากกินไข่แดง
ครับหยดซะเยอะครับ
เค็มดีนะ
ไตแดก ฟอกฟอก ดูครับกินดีๆไม่เป็น
นู่นถุงขยะข้างหลัง
เรียบร้อยฮะ บ้านมึงสอนให้ใจแหวน <laughs> บร
เรียบร้อยครับเมื่อกี้
เนี่ยตรงนี้แหละ นี่เหรอ
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกใหม่ลูกใหม่เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้ว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แม่งเสียดายตังค์เลยเฮีย20 บาทแม่ง
ลูกแรกเละ
สามลูก20
ตกลูก7 บาท
เละไม่เป็นท่าเลย
อ๋ออันนี้เหรอที่ตัวเองบอกว่าไข่อ่ะสามลูก20
นี่แหละ
เขาก็นึกว่าไข่ดิบ
ไข่ต้ม ก็นั่งแกะกินอยู่
ไม่จริงๆเมื่อกี้ผมแกะผิดจริงๆห้ามใช้มืออย่างนี้ใช้แหวนเคาะ
เฮ้ยปอกไข่เขาใช้หน้าผาก กระเทาะอ้าวใช้หน้าผาก เปาะเปาะเหมือนคนไอ
โกรธตัวเองก็โกรธนะกูไม่เคยขัดขืนอะไรเวลาเขาสั่งอะไรทำ
เหมือน เออเหมือนไอ้คนเอเชียเขาทำอ่ะเขาเวลากินไข่อ่ะ ไม่เขาไม่ได้เคาะต้องเขาเคาะหน้าผากเออเขาต้อง
กินแบบโคเรีย
โอ้ยเหี้ยเจ็บว่ะ
ไม่
มากูขอให้มา
กลัวแตกเมื่อกี้ดิ
ไม่แตกอ่ะ
กลัวจะแม่งแตกอย่างเงี้ยเลย
เดี๋ยวให้เมียกูเคาะให้แตกเลย
เอ้ยไม่ถึง
อุ้ย
อู้อีนั่นนะครับ <laughs> เรียบร้อย
อุ้ย
นี่แหละเขาเคาะกันอย่างนี้เลย
มา ได้กินดีแล้วกู
กินดีแล้ว
เมื่อกี้ว่าว
เมื่อกี้หลักการใช้แผนปอกเนี่ยอย่าหาทำ
อย่าหาทำ
<laughs> อย่าหาทำ
อย่าหาทำ
ถ้าอยากกินดีก็อย่าหาทำ ไข่เขาสดจริงๆ
สดดิเพิ่งต้มเมื่อเช้า เนี่ยแล้วมือกูก็ไปจับอะไรมาเดี๋ยวดำ
ไข่เบอร์ใหญ่มากเลยครับเนี่ย
มันก็ไปรูดขอนไม้อะ
แล้วกูขอนไม้มาแล้วก็ไปแกะอะไรวะไปโอ้โหชิบหายแล้ว กูต้องล้างมือเนี่ย
ทิชชู่ทิชชู่
ช่างมัน เวลากินไข่ถ้าจะกินกับซอสนะ อย่าเวลาแกะไข่ให้ไข่แดงมันออกเอาเหี้ยเนี่ยต้องให้ไข่แดงมันติดมาอย่างนี้ด้วย อย่างเงี้ย เพราะอะไรรู้ไหม เวลาเราเหยาะซอสอะ ซอสมันจะไม่ไหล มันจะอยู่ในไข่แดง
ได้แดกดีไหมเนี่ย
เนี่ยเชื่อดิ ดูเดี๋ยวดู นี่นะดู
ก็ต้องมีเฮียโอ้โห
เห็นปะ เห็นปะมันจะซึมอย่างงี้เห็นปะเห็นปะมันจะไม่ไหลเห็นนะเห็นไหมเนื้อแดก หืมเหี้ย
กอริลลาแดกไข่
รสน้ำปลาคว่ำ รสซีอิ๊วคว่ำในปาก อร่อยอร่อยอร่อย
เรียบร้อยฮะเรียบร้อย
รู้ไหมทำไมถึงอร่อยเพราะไม่มีเหี้ยอะไรแดก อยู่บนนี้ดูนี้แม่งไฟเฟยก็ไม่มี
เย็นนี้เราจะซื้อไข่สัก200ครับ
คุณตอมตุ่นมาอยู่แล้วท็อป
แดกไข่อย่างเดียวเลย
นี่ก็เหรอ
เออตัวดำๆอ่ะเนี่ยข้างหลังมึง
ไม่ได้เอายากันยุงมาเลยใช่ไหม
เว้ย ถ้าไข่มันจืดไปนะแดกตาแม่ง
ถ้าแม่มันเห็นเนี่ยมันจะคงจะหนักใจกับมัน ถ้าเมียมันเห็นก็หนักใจเหมือนกันนะ
เขาเรียกว่าเป็นการเป็นตัวของตัวเอง
โอ้ เฮดช็อต
เหมือนเริ่มเสียแล้วว่ะใช่ไหม
เออมันดังดีว่ะเมื่อกี้
เอาอีกเอาอีกเอาอีก20
เนี่ยมันดังอย่างเงี้ย
เฮ้ย
test
เฮ้ย
ใช่เสียงไข่เปล่า
เฮ้ยอย่าพูดดิ
ดูด <laughs> เหมือนดูดอะไรครับ
8ครับผม
เสียงดังฟังชัด ข้างๆกันหันกันมาเลยทีเดียว
แต่สะบัดเพราะพี่จัดเอง สดตรงไหนวะกูอยากรู้ในไข่เนี่ย ดูดิ
อืม
ใหญ่ไหว
เราขอปิดคลิปกันแค่นี้นะครับกอริลล่ามันจะแดกไข่หมดแล้ว
อะไรนะ
บ๊ายบาย